สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการดำเนินโครงการโรงประลองต้นแบบทางด้านวิศวกรรมหรือว่า Fabrication Lab เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะความเป็นนวัตกรให้แก่เด็กและเยาวชนไทยในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ทั่วประเทศโดยทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะก็ได้มีการกำหนดจัดกิจกรรม Site Visit to Lab ตอน Fab Lab ได้มีการลงพื้นที่ค่ะตรวจเยี่ยมห้องปฏิบัติการ Fabrication Lab ที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สองที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้เห็นทักษะในเรื่องของความสามารถความเป็นนวัตกรของเยาวชนไทยและร่วมชมผลงานสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆในโรงเรียนพร้อมกับผู้อำนวยการโรงเรียนและครูผู้ดูแลห้องปฏิบัติการ Fab Lab ดร.อ้อมใจไซเม่ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติด้านพัฒนากำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เปิดเผยว่าทางโครงการโรงประลองต้นแบบทางวิศวกรรมเป็นโครงการที่พัฒนากิจกรรมสำหรับนักเรียนและครูให้มีทักษะทางด้านวิศวกรที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถที่จะออกแบบและสร้างชิ้นงานด้วยการใช้เครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมและพร้อมที่จะก้าวเป็นนวัตกรในอนาคตต่อไป
เราให้การสนับสนุน หนึ่งร้อย โรงเรียน แล้วก็ ห้าสิบ วิทยาลัยเทคนิคที่จะสนับสนุนนวัตกรนะคะ ให้ เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ที่จะ ให้ เอ่อ พัฒนานักเรียนแล้วก็นักศึกษาในร้อยโรงเรียน แล้วก็ ห้าสิบ วิทยาลัยเทคนิค นะคะ มีพวก ทรี ดี Printer แล้วก็ Laser Cutter แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางวิศวกรรม แล้วก็เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ให้เด็กๆเนี่ย ได้สามารถที่จะ เอ่อ พัฒนาทักษะทางวิศวกรรมนะคะ ซึ่ง เอ่อ โครงการก็ได้ดำเนินมาประมาณ หนึ่ง ปีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีความ เอ่อ ก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งนะคะ นักเรียนเนี่ย เอ่อ สามารถที่จะพัฒนาพวก ชิ้นงานได้ด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้มาที่โรงเรียน เบญจมราชรังสฤษฎิ์สองที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็ได้เห็นความก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งนะคะ นักเรียนเนี่ยได้พัฒนาชิ้นงานแล้วก็เป็นที่ประจักษ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ มีการประกวดในเวทีต่างๆ แล้วก็ เห็น ทั้งเรื่องของ ทักษะนะคะ เอ่อเด็กๆเนี่ยเขา มีความคิดนะคะ ที่ เป็นเรื่องของเชิงวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องของเชิงวิศวกรรมนะคะ เอ่อ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะรู้จักแก้ปัญหาในเรื่องของชุมชนนะคะ ทางสังคมแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาชิ้นงานเองได้หลายชิ้นงานมากเลยอะค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สอง นางสาวสุพิชชาเจริญรักษ์นะคะก็ได้เปิดเผยว่าโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สอง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก จึงได้จัดการเรียนการสอนที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงาน การก้าวสู่เวทีการแข่งขันและได้รับรางวัลในระดับประเทศและนานาชาติ ซึ่งนอกเหนือจากการได้รับรางวัลแล้ว ทักษะทั้งหมดจะเป็นการพัฒนาศักยภาพตนเองให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ค่ะหลังจากที่ทางโรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ Fab Lab นะคะซึ่งก็ มีมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นพี่เลี้ยง และก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์จากสวทชนะคะเราก็มีการพัฒนาครูในเรื่องขององค์ความรู้ แล้วก็มีการปรับหลักสูตรนะคะในเรื่องของรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อให้สอดคล้องกับ อี อี ซี ด้วยนะซึ่งกิจกรรมตรงนี้ทางเด็กเองนะคะได้ทั้งเด็กและครูนะคะได้ได้คิดนวัตกรรม มีการออกแบบแล้วก็ได้ลองลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทางสวทชได้มอบให้ ซึ่งผลงานที่เด็กได้ผลิตออกมานั้นเราได้มันมีมากมายนะคะเราได้คัดเลือกจัดสรรเพื่อให้เด็กได้มีเวทีในการที่จะ ประลองประลองความสามารถของของเขาซึ่งผลงานต่างๆ ก็เป็นที่ประจักษ์นะคะว่าได้รับรางวัล นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนและก็ชุมชนด้วยนะคะ
ทั้งนี้ทางสวทช และบุคลากรภายในโรงเรียนก็ยังได้เยี่ยมชมผลงานสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆ ในโรงเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันระดับประเทศ อันมาจากห้องปฏิบัติการ Fab Lab ผลงานที่นำมาจัดแสดงได้แก่โครงงานสิ่งประดิษฐ์ เครื่องวัดปริมาณออกซิเจน และลายน้ำด้วยแสง โครงงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องตรวจจับควันบุหรี่อัจฉริยะ โครงงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องช่วยเหลือผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงและโครงงานสิ่งประดิษฐ์รถตัดหญ้าไฮเทค ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นโครงการที่ได้รับรางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศค่ะ